หลวงปู่ท่านมักพูดอยู่นะ <coughs> เรื่อง เจ้าเสียงมันเบาไปไหม เสียงมันเบาไปไหมลองดูดิ หลวงปู่ท่านมักจะ <coughs> พูดอยู่เรื่อยๆนะ ไอ้วิชาที่เรา <coughs> วิชาเรียนที่เราเรียน <coughs> เป็นเพียงแค่ ส่วน ส่วนเล็กน้อยในชีวิต เรา วิชาการสมัยนี้นี่ลองคิดดูว่า เราเกิดมาชาติหนึ่งนะ เราสามารถเรียน เรียน ได้หมด ทุกศาสตร์ไหม แต่ละศาสตร์แต่ละศาสตร์ แตกแยกย่อยออกเยอะแยะไปหมด แพทย์ เห็นไหมเรียนแพทย์ก็มีแพทย์เฉพาะทาง ทางตา ทางหู <coughs> ผิวหนัง ตับไตไส้พุง เรียน วิทยาศาสตร์ มีฟิสิกส์เคมีชีวะ มีธรณีวิทยา มีแร่ มี น้ำ มีอวกาศ โอเค เรียนบริหารธุรกิจ มีการเงิน <coughs> การตลาด อะไร หลวงพ่อ <coughs> การจัดการ <coughs> การค้าขายระหว่างประเทศ การค้าขายทางเรือ การขนส่ง โลจิสติกส์หรืออะไร เห็นไหมว่าแต่ละศาสตร์แยกย่อยไปเยอะแยะไปหมด แม้กฎหมายยังมีกฎหมายอาญาแพ่ง ยังมีกฎหมายมหาชน ระหว่างประเทศ กฎหมายภาษี <coughs> มรดก อะไรต่ออะไร แต่ละอันแต่ละอันนี่แยกย่อยไปทุกอย่าง เรียกว่าเรียนชาติเดียวเนี่ยไม่จบ <coughs> ไม่สามารถจบได้ทุกศาสตร์ ที่เราเรียน <coughs> เลยกลายเป็นเพียงเครื่องมือในการ ทำมาหากิน เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพที่เราเรียน คือว่ามีความรู้ส่วนน้อยมากในโลกนี้ มีความรู้น้อยมาก ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้โลกใบเดียวนี่แหละ <coughs> ในชีวิตการเกิด ขึ้นมาเป็นมนุษย์ ที่เราจะให้รู้รอบไปหมดน้อยมากๆ ความรู้ของพวกเราเนี่ยเป็นเพียงความรู้อันน้อยนิด ในโลกที่กว้างใหญ่ ในอวกาศในจักรวาลที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความรู้ทั้งนั้น ศึกษาไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีอีกมีอีกเพิ่มพูนไปอีก เวลานี้ โลกเราเนี่ยดูเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะอะไรเพราะเราศึกษาเรื่องอากาศนะ สิ่งที่มาในอากาศนี่แหละ คลื่นเห็นไหม ที่เราสามารถทำเครื่องมือสื่อสาร มือถือ จนสามารถส่งสัญญาณส่งสัญญาณภาพปัจจุบันข้ามโลก ไปยังอีกแห่งหนึ่งได้ ทำให้เราเห็นพูดคุยสื่อสารกัน ความเร็วที่เราใช้ในการส่งยังประมวลผลสามารถ ทำสิ่งที่จำลอง ความรู้ของคน เนี่ยเอามาประมวลผลได้ ทุกวันนี้เขาเรียกอะไร เอ ไอ เหรอ หลวงพ่อ อะไร artificial อะไรหลวงพ่อ intelligence ใช่ไหม ก็เอาความรู้จากมนุษย์นี่แหละ แต่ละศาสตร์แต่ละศาสตร์ เขาค้นหาได้เร็วกว่าเรา เวลาเราระลึกระลึกถึงเรื่องอะไรเนี่ยเราเราลืม เราสัญญาความจดความจำของเราลืม เพราะว่าศาสตร์มันเยอะมาก เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้ลืมเพราะมันไม่ได้จำ มันวิ่งเข้าไปหา สิ่งที่มัน ระบบการจดการจำมันมีอยู่แล้วมันวิ่งเข้าไปหามา แล้วมันก็เอามาประมวลผลประมวลเหมือนที่เราประมวลนี่แหละ อันนี้อยู่บนพื้นฐานความจริงอันนี้ เนี่ยถ้าจะไปสู่ทางนั้น ในโลกนี้เขาเคยคิด ทางเลือกอะไรไว้บ้าง เลือกแบบนั้นแบบนั้น เอามาประมวลให้พวกเราได้อย่างรวดเร็ว อาศัยความเร็วในการสื่อสาร อาศัย <coughs> เนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปค้นได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเครื่องมือตรงที่ค้นนี่แหละมันเลยทำให้สามารถที่จะหยิบจับความรู้ขึ้นมาได้ ดีไม่ดีมันเก่งกว่าเราได้ เพราะเรายังระลึกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันอยู่ ตอนไหนนะส่วนไหนนะอ๋ออันนี้มันวิ่งเข้าไปเลยดึงออกมาเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ความรู้ ของมนุษย์เราดีไม่ดี สู้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ <coughs> นี่ โดยรวมโดยสรุปก็คือว่าที่เราเกิดมาเนี่ยเรามีความรู้น้อยมากในโลกใบนี้ ในขณะที่พุทธศาสนานี่ท่านสอนอะไร <coughs> ท่านไม่ได้สอนแค่โลกใบนี้ ท่านสอนชีวิตก่อนที่จะมาถึง ปัจจุบัน ท่านสอน เหตุ ที่จะมาเป็นแบบที่เราเป็น ระหว่างที่เราเป็นอยู่ควรเป็นอยู่อย่างไร ระหว่างเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วจะเป็นไปอย่างไรอันนี้เห็นไหม ในความรู้ในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นความรู้ที่ ไม่ได้พูดเพียงแค่วิชาความรู้สำหรับการทำมาหากิน หรือวิชาความรู้ในโลกเท่านั้น แต่เป็นความรู้ <coughs> เรียกว่าเหนือโลกนะเป็นความรู้ตลอดทั้งชีวิตของเราไม่ใช่ตลอดชีวิตนี้เท่านั้น เรียกว่าครอบคลุมไปหมด ชีวิตของสัตว์โลกต่างๆ ครอบคลุมไปหมด ความรู้ของเรานี่เพียงแค่เอามา รายได้หาเลี้ยงชีพ ผ่านไปชาติหนึ่ง แล้วต่อจากนั้นล่ะ ชีวิตต่อจากนั้นล่ะเราจะหาสิ่งใดมาเลี้ยงชีพของเรา เนี่ยอันนี้ไม่มีการสอน ไม่ว่าวิชาใดในโลกนี้ไม่ได้สอนเรื่องเหล่านี้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ท่านสอนหมด ท่านสอน หลังจากนี้จะไปไหนได้บ้าง มีทางเดินถึงกี่เส้นทางแล้วหลวงพ่อ <laughs> สามสิบ สามสิบเอ็ด เห็นไหมสามสิบเอ็ดเส้นทางตัวเลือก เราจะเอาแบบไหน จะเอาแบบเส้นทางเดิม ก็คือ พอใจในชีวิตความเป็นมนุษย์ไปเส้นทางนี้ ไม่ไม่พอใจในชีวิตความเป็นมนุษย์ อยากจะมีความผาสุกมากกว่านี้ เส้นทาง ไป มีหกชั้น มีเสียสามสิบชั้น มีเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบชั้น <coughs> อันนี้มีหกชั้น ทางที่แย่กว่ามนุษย์มีแต่ความลำบากลำบน มีแต่ความทุกข์ยาก ตลอดชีวิตของการไปเลย มีสี่ชั้นเหมือนกันเถอะนั่นแหละ เห็นไหมท่านจึงจำแนกแจกแจงภพภูมิ เหมือนที่เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ จำแนกแจกแจงแจกแจงไฟลัมสปีชีส์ของสัตว์ นี่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีความรู้มากกว่านั้นท่านเลยไม่เรียกไฟลัมสปีชีส์ท่านเลยเรียกว่าภพภูมิ เพราะว่าในแต่ละภพภูมิก็ยังแยกย่อยอีกอย่างมนุษย์เราเห็นไหม ยังมีอะไร ยังมียุโรเปียนเหรอยังมีเอเชีย ยังมี เรียกว่ายังแยกย่อยไปอีกแม้มนุษย์ด้วยกันยังแยกย่อยไปอีกแม้มดยังมีมดแดงมดดำมดคันไฟ ต่อก็ยังมีต่อหัวเสือเห็นไหม อันนี้ในภพภูมิในแต่ละภพแต่ละภูมิยังมีแยกย่อยไปอีกนะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านมาสอน เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าความรู้ของพวกเรานี่เราเพียงแค่ทำมาหากินเลี้ยงชีพชาติเดียว แต่ความรู้ของพระพุทธเจ้านี่เป็นไปเพื่อ ภพภูมิต่อๆไปชาติต่อๆไป ท่านจึงสอนให้พวกเราไม่ประมาทเพราะชีวิตของพวกเราที่จะไปในภพภูมิอย่างที่เราต้องการจะเลือก ต้องปฏิบัติอย่างไร เราอยากจะเรียนศาสตร์นี้สาขานี้เพื่อไปประกอบอาชีพนี้ ต้องปฏิบัติอย่างไรต้องศึกษาเรื่องอะไรต้องมีความรู้แบบไหนอย่างไรเนี่ย เราอยากจะไปภพภูมินั้นไม่อยากไปภพภูมินี้ต้องศึกษาและปฏิบัติอย่างไร ต้องหาความรู้วิชาอย่างไรถึงจะเป็นไปได้อย่างที่เราตั้งใจเห็นไหม ไม่งั้นสอบไม่ผ่าน สอบไม่ผ่าน สอบตกก็คือตกไปสี่ภพสี่ภูมิไปอยู่ในชั้นที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน อย่างเช่นพระโมคคัลลาเห็นไหม ท่านเดินบิณฑบาตลงมาจากเขาคิชกูฏท่านเห็น เห็นภพภูมิเอ๊ะทำไม นี่มันเป็น อะไรประเภทไหน ทำไมหัวเป็น แบบนี้ทำไมตัวเป็นแบบนี้ ทำไมจึงมีแต่เลือดแต่หนองเกิดขึ้นตามตัวเห็น ตามที่ท่านเห็นปุ๊บท่านก็ไม่ได้แสดงอาการเห็นนะ ท่าน เห็นท่านก็ไม่ได้พูดเลยนะท่านเดินออกบิณฑบาตเนี่ยพอเห็นปุ๊บท่านก็มีลักษณะที่ แย้ม ออกทางสีหน้าท่าทาง พระที่เดินบิณฑบาตด้วยกันเห็นปุ๊บเอ๊ะท่านทำหน้าตาแปลกไปกว่าทุกครั้ง ท่านมีลักษณะ อะไร ที่สีหน้าของท่านเนี่ยบ่งบอกว่าเกิดอะไร ท่านเห็นอะไร ท่านเป็นอย่างนั้นน่ะท่านมีลักษณะแย้มขึ้นมาเนี่ยท่านเห็นอะไร เห็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะบอก พูดตอนนี้ไม่เหมาะ เดี๋ยวรอไปพูดต่อหน้าพระพุทธเจ้าพอไปพูดปุ๊บก็บอกว่าเออ โมคคัลลาเห็นเหมือนที่เราเห็นแต่เราเห็นมาตั้งแต่ครั้งนู้นครั้งที่เราตรัสรู้ธรรมใหม่ๆเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทนั้น ก่อนหน้าที่จะเป็นสัตว์ประเภทนี้ ลำบากลำบนมาแบบนั้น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  สัตว์ประเภทที่เห็นเนี่ยเรียกว่าเปรต เพราะเคยทำผิดทำพลาด ไปทำให้เกิดการกระทบกระทั่ง ไปปล้นไปลักไปฉกไปชิงวิ่งราว ไปทำผิด ทำให้กระทบกระเทือนครอบครัวเย่าเรือนของเขาใช้ชีวิตแบบนี้ตลอด คนเลยเป็นแบบนี้นี่พระพุทธเจ้าท่านพูด เราเห็นมานานแล้วแต่เราไม่พูดเพราะเรายังไม่มีพยาน อันนี้โมคคัลลาถามขึ้นมา อันนี้ก็ตรงกันว่างั้นเห็นไหม นี่แหละนี่คือความรู้เพราะฉะนั้นท่านจึงได้เอามาสอน พวกเราทั้งหลาย อย่าทำอย่างนั้นนะอย่าทำอย่างนี้นะเพราะทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะ เป็น ผิดมีความผิด ต้องเข้าไปสู่ ถูกจับกุมคุมขังเข้าไปสู่ในแดนแดนที่ถูกจับกุมกุมคุมขังแดนหนึ่งแดนสองแดนนั้นแดนนี้ขึ้นมานะอันนี้ก็เหมือนกัน หลังจากถูกจับกุมคุมขังเพราะทำผิดทำพลาดทำความกระทบกระเทือนให้เกิดขึ้นแก่คนจำนวนมาก ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นอาจินกรรมไม่จบไม่สิ้น จึงต้องได้ รับผลแบบนั้นและนี่คือเศษนี่คือเศษเรียกว่ากำลังจะพ้นแล้วนะนี่กำลังจะพ้นจากการจองจำแต่เนื้อตัวนี่ก็เต็มไปด้วย มีแต่ความทุกข์ทรมาน เห็นไหมนี่เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่มาสอนวิชาฟิสิกส์จึงไม่มาเห็น ความสำคัญของคลื่น ทั้งที่ถ้าทำคลื่นได้นี่เหาะเหิน จะสามารถเอาเหล็กลอยฟ้า เราสามารถจะสร้างเรืออย่างใหญ่โตเลยท่านจึงไม่สนใจเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้เราเสียเวลาความรู้แบบนั้นเป็นความรู้เพียงแค่ชาติเดียวเสียเวลาแต่ความรู้แบบที่พระพุทธเจ้ารู้นี่เป็นความรู้ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าทำให้เราเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิดว่าชีวิตเราเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงมากๆเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ความสำคัญแก่วิชาเหล่านั้นมากกว่าวิชานี้เพราะงั้นเถอะ วิชานี้ต้องทำยังไง ย่นย่อก็คือวิชารักษากายให้ดีรักษาวาจาให้ดี รักษาใจให้ดี รักษายากที่สุดในบรรดาทุกสิ่งทุกอย่างความรู้ที่จะได้มากที่สุด รักษายากที่สุดแต่ได้ความรู้มากที่สุดก็คือใจ เนี่ยเพราะความรู้ทางด้านจิตใจนี่มีความรู้ที่เร็วยิ่งกว่า เห็นไหม เอ ไอ ไม่เร็วเท่าใจนะพระพุทธเจ้าเห็นปุ๊บประมวลผลเลยว่า มายังไงเนี่ยผู้นี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปวิ่งหาไม่ต้องไปใช้เครื่องมือในการหาเพราะความรู้ที่เกิดขึ้นจากใจเร็วกว่าเรื่องของแสง อันที่หาอันนั้นได้เพราะอาศัยความเร็วของแสง ในการส่งเครื่องมือสื่อสารทำให้เราเห็นหน้าตาทำให้เราอัดบันทึกได้ ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออาศัยความเร็วของแสงมาเป็นตัวเหนี่ยวนำเป็นตัวอะไรขนส่ง ข้อมูลข้อมูลใหญ่โต Big Data ใหญ่ขนาดไหนก็ตามสามารถขนส่งได้ด้วยอาศัยความเร็วของแสง แต่ความรู้ที่เกิดขึ้นในจิตในใจเร็วกว่านั้นอีกอ้าวเห็นไหมเวลาที่เรานั่งอยู่นี่ใจของเราคิดไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยเร็วมากคิดไปถึงเรื่องนี้เร็วมากใจของเรารักโลภโกรธหลงเร็วมาก ตากระทบปุ๊บเกิดความโกรธความเกลียดขึ้นทันทีเลยนี่ไม่ถึงวินาทีเสี้ยววินาที ถ้าเราสามารถพลิก ความโกรธความเกลียดเอามา ให้เป็น มีสิ่งที่เหนือกว่าความโกรธความเกลียด รวดเร็วได้กว่านะก็คืออะไร สติและปัญญา แทนที่ใจ <coughs> สิ่งที่มากระทบปุ๊บแทนที่จะหมุนไปในทางโกรธทางเกลียดแล้วเปลี่ยนด้วยอำนาจของสติที่เราเจริญสติอยู่เสมอ เร็วกว่าทำได้ไวกว่า สติและปัญญาไวกว่าความโกรธความเกลียดลองคิดดู จะมีพลังแค่ไหน นี่แหละนี่คือสาเหตุ ที่พระพุทธเจ้าจึงไม่เห็นเรื่องอะไรสำคัญยิ่งกว่าเรื่องการฝึกใจ วิชาความรู้จะสำคัญขนาดไหนก็เป็นเพียงแค่ หาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงกายของเราซึ่งกายของเรานี่เป็นมิตรแท้ไหม เรามีกายที่เป็นมิตรแท้ไหมไม่เลย ตับไตไส้พุง เดี๋ยวก็เป็นโรคเป็นภัย ปวดหัวตัวร้อนนะมันไม่ได้เป็นมิตรแก่เรา เป็นมิตรก็คือคอยที่จะทำร้ายเราให้เจ็บต่างจากใจนะ ใจเนี่ยสามารถทำให้ ทำให้เกิดความผาสุกเย็นใจชุ่มชื่นเบิกบานได้ ทั้งๆที่กายของเราเนี่ยแหละทำให้เราเจ็บ แต่ใจเราไม่เจ็บไปด้วยทำได้ ด้วยอำนาจของสติและปัญญาเห็นไหม เหนือเขาเรียกว่าภาษาพระเรียกว่าเหนือเวทนา แต่จะเป็นไปได้ต้องอาศัยการฝึก ฝึกจิตฝึกใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่สอนวิชาการใดๆทั้งนั้นเลย ดีไม่ดีท่านมองวิชาเหล่านั้นทำให้เราเสียเวลาเพราะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบจะเรียนให้รู้ไม่จบแต่วิชานี้จบเหมือนกันเถอะวิชาเรื่องจิตเรื่องใจวิชาเดียวเท่านั้นที่เรียนแล้วจบ เอาทำใจให้สงบสินี่วิธีทำใจให้สงบสอนหมดแล้ว วิธีทำใจให้ รู้ตามความเป็นจริงของสิ่งต่างๆในโลกท่านก็สอนมาหมดแล้ววิชาที่ทำใจให้สงบเรียกว่าสมาธิ วิชาที่ทำใจให้รู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วไม่เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้เอามาก่อกวนรบกวนในจิตใจของเราสามารถวางสิ่งนั้นให้อยู่บนความจริงได้โดยที่ไม่ก่อกวนใจเราเรียกว่าปัญญาเห็นไหมเพราะฉะนั้นวิชานี้จึงเป็นวิชาที่เลิศประเสริฐที่สุดแล้วไม่ได้ใช้เพียงแค่ภพชาตินี้ ข้ามภพข้ามชาตินำไปใช้ต่อได้ถ้ายังเรียนไม่จบมางั้นเถอะถ้ายังเรียนไม่จบแต่ถ้าเรียนจบได้ ถ้าเรียนจบได้เนี่ยหลวงปู่ล่านะปู่เจ้าก้อท่านพูดว่าไง ท่านบอกโลกทั้งโลกโลกทั้งโลกที่เราเห็นว่าดีเห็นว่าเลิศเห็นว่าประเสริฐท่านบอกคือน้ำลาย ที่ถมแล้วของพระอรหันต์ คือ หลวงตาท่านว่าคือถังขยะโลกทั้งโลกที่เราว่าดีคือถังขยะถังขยะเห็นไหมตะกี้บิณฑบาตมีน้ำถังขยะมันน่าดูไหม มันส่งกลิ่นเหม็นไหมอย่างนั้นเถอะนั่นแหละอะไรที่เราว่าดีว่าเลิศ ว่าอันนี้เยี่ยมยอดที่สุดไม่มีอะไรยอดเท่านี้ไม่มีอะไรน่าดูน่าชม เท่านี้ว่างั้นในสายตาของพระอรหันต์ที่ท่านพิจารณาจนกระทั่งวางได้หมดแล้วไม่มีสิ่งใดที่เข้ามาก่อกวนในจิตในใจแล้วท่านมองทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งเป็นเหมือนถังขยะนะลองคิดดูเป็นเหมือนสิ่งที่น้ำลายที่ท่านถมเพราะอะไรถึงว่าท่านถมเพราะท่านหลุดพ้นออกจากเรื่องราวเหล่านี้แล้ว จิตใจของท่านที่ถูกฝึกมาดีแล้วเป็นใจที่ประเสริฐเลิศเลอนะไม่มีสิ่งใดที่จะเป็น อะไรเข้ามาก่อกวนในจิตในใจท่านได้อีกต่อไปเลยนี่เรื่องของใจเพราะฉะนั้นวิชาฝึกใจจึงเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดที่เราควรให้เวลามากที่สุด แล้วเวลาอื่นเราทิ้งเลยเหรอถ้าอย่างนั้นเรื่องอื่นไม่จำเป็นเลยเหรออ๋อก็เรื่องอื่นเราก็ต้องหาอยู่หากินเนี่ยท่านจึงมีคำว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะจึงมีความจำเป็นด้วยเหตุนี้สัมมาอาชีวะของ ฆราวาสก็คือการตั้งอกตั้งใจศึกษาเล่าเรียน นี่การ <coughs> ขวนขวายหาวิชาความรู้เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่อาชีพการงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนี่เรียกว่าสัมมาอาชีวะสัมมาอาชีวะแบบพระก็คือการบิณฑบาตเลี้ยงชีพนี่จงทำอย่างนี้จนตลอดชีวิตเถิดนั่นแหละนี่เห็นไหมนี่คือสัมมาอาชีวะของพระแล้วก็เลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยตั้งอกตั้งใจเดินจงกรม อะไรสวดมนต์ไหว้พระภาวนานี่คือหน้าที่สัมมาอาชีวะของพระ นะเพื่ออะไรเพื่อฝึกใจเนี่ยพระมีเวลาฝึกใจมากเพราะว่าชาวบ้านฆราวาสญาติโยมมาช่วยเหลือเกื้อกูลมาอุดหนุนเพราะนั้นจึงฝึกใจอย่างเดียวหน้าที่ของพระจึง ฉันเสร็จปุ๊บเข้าสู่ทางโยกรมเดินจงกรมแก้จิตแก้ใจ ยกระดับจิตใจของเราขึ้นทุกวัน ด้วยอำนาจของสติและปัญญาที่เจริญทุกวันทุกวันทุกวันมีวันจบได้ ส่วนฆราวาสเราจะมาข้ามก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราทำการทำงานก็ต้องฝึกใจไปพร้อมฝึกใจไปพร้อมแม้จะมีเวลาน้อยนิดแต่ก็เป็นเวลาที่มีค่าที่สุดที่ต้องฝึกเนี่ยเพราะชีวิตเราไม่ได้มีชีวิตเดียวอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเพราะนั้นจงทุ่มเท อะไรให้ถูกต้อง จะทุ่มเทแบบไหนทำแบบนี้ทุ่มเทสุดกำลังทำแบบนั้นเป็นเครื่องอาศัยพอได้ผ่านไปชาติหนึ่งเห็นไหมต่างกันแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราทุ่มเทต่างกันเลยนะเราจะไปทุ่มเทอย่างสุดชีวิตจิตใจเลยในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ที่แท้จริง มันควรทุ่มแบบไหนอย่างไรควรให้เวลาอะไรควรจัดสรรอย่างไรควรบริการควรบริหารจัดการชีวิตของเราอย่างไรจะต่างกันเลยสำหรับผู้ที่ซึ้งในคำสอนของพระเจ้า ผู้ที่เห็นโทษเห็นภัยในชีวิตการเกิดที่มันเลือกเกิดไม่ได้ มันไปสามสิบเอ็ดภพภูมิมันไปได้หมดเว้นแต่พ้นไปจากภพภูมิเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะพวกเราเมื่อได้ทราบความจริงเหล่านี้แล้วเราจะปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนจะได้นำไปพินิจพิจารณาดูเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
ขอบคุณ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุวัฒโก
ธนวัฒโก สิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาดุขโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสท โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต